สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆ รับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆ เก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิป จะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ใครกำลังรวบรวมความกล้า เข้ามาบอกว่ารักคุณ วันนี้ใช้ไพ่ชุด Pastoral Tarot และ The Romantic Fairy Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติม อาจเป็นวันเกิด เดือนเกิด อายุของคุณและเขา หรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บ้านเลขที่ หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้ เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ ธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุไฟ ราศีเมษ สิงห์ ธนู และธาตุลม ราศีกุม เมถุน ตุล ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลขหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสาม สามสิบเอ็ด สิบหก หกสิบเอ็ด สิบแปด แปดสิบเอ็ด และ ห้าสิบห้า วันที่เกี่ยวข้อง วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ และวันอาทิตย์ Random for you ใครกำลังรวบรวมความกล้าเข้ามาบอกว่ารักคุณ Five of Swords พลังงานของคนคนนี้ เป็นคนที่ทะเลาะกับคุณ มีประเด็นปัญหาขัดแย้งกัน วันที่มีความขัดแย้งขัดใจ ต่างคนต่างมีคำพูด ที่สาดอารมณ์ใส่กัน ทำให้กันและกันเสียใจ ตั้งแต่วันที่มีประเด็นปัญหากัน บางคนเนี่ยยังไม่ได้พูดคุย ยังไม่ได้เคลียร์ใจกันเลย ทะเลาะกันแล้วก็ต่างคนต่างเงียบ ไม่มีใครง้อใครก่อน คนที่เคยมีประเด็นปัญหาขัดแย้งขัดใจกับคุณคนนี้แหละ เขากำลังรวบรวมความกล้า เข้ามาบอกว่ารักคุณ The Fool คนคนนี้เป็นคนที่รักอิสระ ดูท่าผู้ชายคนนี้ เขาเนี่ยยังคงคิดถึง มีการแอบมองแอบส่อง อยากรับรู้ชีวิตคุณ ติดตามมองดูชีวิตคุณอยู่ แต่เขาขี้ขลาดมากๆ สถานการณ์ในอดีตทำให้เขากลัว เขายังไม่กล้าเผชิญหน้า เขาเลยเลือกที่จะอยู่ในความนิ่งเงียบ เลือกที่จะหายออกไปจากชีวิตของคุณ คนคนนี้ เขาอยากที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ต่างคนต่างเงียบเช่นนี้ อยากเป็นอิสระจากความรู้สึกไม่สบายใจ สถานการณ์ที่นิ่งเงียบไป เขาก็ยังคงคิดถึงคุณ เขาอยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ ด้วยพลังงานที่จริงใจ พลังงานที่ซื่อสัตย์ซื่อตรง อยากกลับมาบอกมาพูดความจริง มีเกณฑ์ที่เขาเนี่ยบอกไม่หมดพูดไม่จริงกับคุณ ในสถานการณ์ที่พูดคุยกันหรืออยู่ในความสัมพันธ์ Seven of Swords ใช่จริงๆด้วย คนคนนี้เขามีเรื่องที่เขาโกหกปิดบังคุณ พูดไม่จริง พูดไม่หมด แล้ววันที่ทะเลาะกันขัดแย้งกัน เลือกที่จะเดินหันหลังไปเลย ไม่กล้าหาญที่จะยอมรับผิด ไม่อยากพูด ไม่อยากสื่อสารอะไร เลือกที่จะหนีหายห่างจากคุณไป Six of Wands สถานการณ์ในวันที่เขาห่างเหินห่างไกลไป เขาก็ได้รู้หัวใจตัวเอง ว่าแท้จริงแล้วนั้น คุณคือคนเดียวที่เอาชนะหัวใจเขาได้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ เป็นความรัก ตอนนี้เขาอยากกลับมา กลับมามอบความรัก กลับมาพยายามในความสัมพันธ์ อยากให้คุณรับรัก อยากให้คุณให้โอกาสเขา Nine of Wands คนคนนี้เขากดดันมากๆกับสถานการณ์ที่ผ่านมา เพราะเขาเนี่ยมีคำพูดมีการกระทำที่ไม่น่ารัก ทำให้คุณน้อยใจเสียใจ เขาไม่รู้ว่าถ้าหากเขากลับมาคุณยังจะยินดีต้อนรับเขาอยู่หรือไม่ หรือคุณจะมีกำแพงใจ หรือคุณจะมีคำพูดที่รุนแรงเสียดแทงจิตใจเขา เขาทบทวนอยู่ในความนิ่งเงียบมันเนิ่นนาน แต่ตอนนี้เขาทุกข์มากๆ ถ้านิ่งเงียบไปนานกว่านี้ เขากลัวว่าเขาอาจจะสูญเสียคุณไป Page of Wands เขาจึงรวบรวมความกล้า ความรักที่มีต่อคุณผลักดันให้เขาต้องกลับมาเพื่อเผชิญหน้า ดูสิยิ้มหวานมาเลย ลักษณะที่เขาเข้าหาเนี่ย จะมาแบบยิ้มแย้มแจ่มใส มาแบบมึนๆ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนไม่ได้ทะเลาะกัน เหมือนไม่ได้ห่างหายไปไหนนาน กลับมาก็ทักคุณ สวัสดีกินข้าวหรือยัง เป็นไงบ้าง งานยุ่งไหม คือจะเนียนไปเลยอ่ะ จะไม่มีการกลับเข้ามาแล้วก็เปิดประเด็นกับเรื่องราวที่ทะเลาะกันล่าสุด และการกลับเข้ามาเนี่ย จะเป็นพลังงานที่เบาสบาย เขาจะไม่ทำสถานการณ์ให้ตึงเครียดซีเรียสจริงจัง คุณกำลังจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากเขา Two of Pentacles คนคนนี้จะวนเวียนกลับมาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน และเป็นการกลับมาที่คุณจะได้เป็นผู้รับ หากอดีตเขาไม่เคยทำงานในความสัมพันธ์ เป็นผู้รับอยู่ฝ่ายเดียว เขามีของที่เตรียมเอาไว้ให้คุณด้วย คุณอาจได้ของขวัญ อาจได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือของมีมูลค่า การกลับมาของเขาเนี่ย เป็นความตั้งใจที่จะวนกลับมาเพื่อเป็นความรักที่ดีของคุณ Queen of Wands คนคนนี้เมื่อเขาแอบมองแอบส่องคุณในสถานการณ์ที่ต่างคนต่างเงียบไป เขาเห็นว่าชีวิตคุณน่ะอยู่ได้สบายดี และเขายังเห็นอีกว่ามีเพศตรงข้ามมากมายเลยอยากเข้าหาคุณอยากคุยกับคุณ คนคนนี้หวงแหนคุณ และเขาเนี่ยยิ่งมองยิ่งส่องคุณ ยิ่งแน่ใจมั่นใจว่าคุณคือผู้หญิงในฝัน คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำงานเก่งหาเงินเก่ง นี่คือสิ่งที่เขาประทับใจชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณอย่างมาก และคุณเนี่ยมีความเข้มแข็ง หรือในใจคุณอาจจะยังเครียดคิดถึงเขาเศร้าหมองอยู่ แต่ภายนอกคุณสามารถสื่อสารพลังงาน ผ่านสีหน้าแววตาได้อย่างดี เมื่อเขามองเข้ามาเขาเห็นความสุขของคุณ ยิ่งทำให้เขากลัว กลัวว่าคุณจะอยู่ได้จริงๆในวันที่ไม่มีเขา Eight of Swords คนคนนี้ตอนแรกที่เงียบไปเนี่ย ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะกลับมานะ อยากจะ move on แต่สุดท้ายเมื่อวันเวลายาวนานผ่านไป คนคนนี้กลับได้คำตอบว่าเขาไม่เคยที่จะลืมคุณได้ ไม่เคยลบคุณออกจากความคิด ความรู้สึกภายในจิตใจได้เลย เหมือนพันธนาการ ยิ่งอยากตัดยิ่งจดจำ ยิ่งอยาก move on ยิ่งทุกข์ทรมาน เขาต้องต่อสู้กับความรู้สึกนึกคิดภายในตัวเอง เพื่อให้ได้คำตอบที่แน่ชัดว่าเขารู้สึกกับคุณอย่างไร แต่สุดท้ายการนิ่งเงียบไปก็ไม่สามารถทำให้เขาตัดใจหรือเลิกรักเลิกคิดถึงคุณได้ ยิ่งทำให้เขาเครียด ยิ่งทำให้เขากลัว ความเครียดเพิ่มระดับรุนแรง จนเขาต้องตัดสินใจ รวบรวมความกล้าเข้ามาบอกความรู้สึกที่แท้จริงว่าเขารักคุณ Six of Swords เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์อย่างแน่นอน และเป็นการกลับมา เพื่อทำตามแผนการหรือคำพูดคำสัญญาที่เขาเคยบอกคุณ ถ้าเขาเคยบอกว่าจะเดินทางมาหาคุณ หรือมีแผนการที่เคยพูดคุยกันไว้ว่าจะเดินทางท่องเที่ยว เขาจะทำ เขาจะรักษาสัจจะสัญญานั้น ความสัมพันธ์นี้จะได้ไปต่อและเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ระยะยาว ถึงขั้นได้แต่งงานเป็นคู่ครองคู่ชีวิต พลังงานที่เขากลับมาดีมากๆ มีน้องหมาขึ้นมาในไพ่ถึงสองใบแล้ว กลับมาด้วยความจริงใจ กลับมาด้วยพลังงานที่พร้อมจริงจัง คุณสามารถไว้ใจเชื่อใจเชื่อมั่นในความรักของเขาได้ The Moon เขาทนไม่ไหวหรอก เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงโหยหา กลางคืนเนี่ย นอนไม่ได้ นอนไม่หลับ ลุกขึ้นมามองพระจันทร์ อธิษฐานต่อดวงจันทร์ ให้ส่งความรักส่งความคิดถึงของเขาให้ถึงคุณด้วย ยิ่งเขานิ่งเงียบห่างเหินห่างไกลจากชีวิตคุณไปเท่าไหร่ จิตวิญญาณของเขายิ่งทุกข์ทรมานมากเท่านั้น ไม่อาจต้านทาน ไม่อาจฝืนความรู้สึกของตัวเองได้ พลังงานตอนกลางคืนคนคนนี้จะอ่อนแอ เครียดคิดมาก คิดถึงแต่คุณ มีพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณหรือคู่ทวินเฟรมด้วย คนที่ความรู้สึกนึกคิด แปรเปลี่ยนแปรปรวน ตามพลังงานของพระจันทร์ หรือตามพลังงานของดวงดาว Page of Cups โอ้ เพิ่งพูดถึงคู่แท้ทางจิตวิญญาณ พลังงานคลิปนี้เป็นพลังงานคู่แท้และคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ twin flame การที่คุณกับเขานิ่งเงียบไปทำให้เขาได้ตระหนักทบทวนทุกอย่างที่ผ่านมา คุณเหมือนกระจกเงาสะท้อน ให้เขาเห็นความดีงาม ให้เขาเห็นความรักที่บริสุทธิ์จากคุณ เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ให้พลังงานความรักที่ดีกับคุณ เขาตั้งใจอย่างมาก กำลังรวบรวมความกล้า เพื่อเข้ามาบอกว่ารักคุณ เขาอยากสารภาพความรู้สึกในใจทั้งหมดที่มีต่อคุณ ว่าเขารักคุณมาก เขาขาดคุณไม่ได้ เวลาคนคนนี้รักใครเนี่ย เขาจะมีบุคลิกลักษณะที่คนทั่วไปไม่สามารถมองเห็นได้ ภายใต้ภายนอกที่ดูขรึม สุขุมนุ่มลึก พูดน้อย แต่เวลาอยู่ในห้วงแห่งความรักหรือมีคนรัก คุณจะได้เห็น นิสัยแบบเด็กน้อย มีเสียงสองเสียงสาม มีการขี้อ้อนเอาใจพะเน้าพะนอ เขาจะแสดงออกความเป็นเขาในทุกด้านทุกมุมให้คุณได้รู้ The Tower คุณกับเขาเนี่ย ตอนเงียบหายเนี่ยจบกันไปแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวทะเลาะกันแล้วก็ต่างคนต่างเงียบกันไปเลย หรือเขาอะปกติก็ผุบๆโผล่ๆอยู่แล้ว พอมีประเด็นปัญหาขัดแย้งขัดใจกันเรื่องคำพูด ทีนี้หายไปนานเลย ไม่โผล่มาเลย นะทำให้คุณรู้สึกว่าทุกอย่างคงพังไปละ จบไปแล้ว และการกลับมาก็จะเป็นเช่นนั้นแหละ เงียบไปด้วยเหตุการณ์ที่กระทันหันกลับมาก็เหมือนกัน กลับมาแบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณไม่ได้ทันตั้งตัว Queen of Cups คนคนนี้ เขาจะมาบอกรักคุณจริงๆ ไม่มีสิ่งใดขัดขวาง เขาไม่อาจต้านทานความรักมากมายในหัวใจเขาได้ คุณคือสุดที่รักของเขา หนึ่งเดียวของเขา พลังงานคนนี้เป็นคนทางไกล อาจเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศ การบอกรัก เขาจะบอกรักต่อหน้า เจอกันตัวเป็นๆ จะไม่บอกรักผ่านโซเชียลมีเดีย ไม่บอกผ่านแอปพลิเคชัน คุณจะได้พบเจอกัน ได้อยู่ในบรรยากาศสุดแสนโรแมนติก คนคนนี้ที่กำลังรวบรวมความกล้า เขาคิดแผนการเอาไว้ทั้งหมดแล้ว เพื่อจะเข้ามาบอกว่ารักคุณ The Emperor พลังงานชาวต่างชาติ หรือคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ มีอำนาจวาสนา คนคนนี้พูดน้อยนะ แต่ถ้าหากพูดเนี่ย เป็นคำพูดที่ตรงไปตรงมา และเป็นคำพูดที่จริงจัง สามารถจะเชื่อถือคำพูดของเขาได้ พลังงานของเขามีเกณฑ์ที่จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ลักษณะนิสัยภายในตรงกันข้ามกับภายนอก พลังงานเกิดขึ้นตั้งแต่ไพ่ก่อนหน้านี้ละ คุณจะได้เห็นเขาในทุกเรื่องทุกด้าน เขาจะเปิดเผยให้คุณได้เห็น และรู้จักเขาอย่างลึกซึ้ง คนคนนี้มีอีโก้มาก เป็นคนที่ยากกับความรัก เพราะเขาทำชีวิตตัวเองดีมากๆแล้ว โปรไฟล์ดี หน้าที่การงานดี การเงินดี มีความมั่นคงมั่งคั่งในชีวิต การที่จะเลือกใครสักคนมาเป็นคู่รักคู่แฟน คนคนนี้พิจารณามาก แต่กับคุณเกินคาดคิด เกินกว่าที่คาดหวัง เกินกว่าเป้าหมายเอาไว้มาก เขารักคุณในทุกสิ่งที่คุณเป็น เพราะคุณเนี่ยเป็นคนที่มีคุณค่า มีหัวใจที่ดีงาม และเป็นคนที่สามารถดูแลชีวิตตัวเองได้อย่างดี นี่จึงคือเหตุผลที่คนคนนี้ยอมลดละอีโก้ ยอมที่จะเปิดเผยหัวใจ เขากำลังรวบรวมความกล้า เข้ามาบอกว่ารักคุณ Eight of Wands คนคนนี้จะพุ่งทะยานเข้าหาคุณ เข้าหาแบบจู่โจม ไม่หยุดยั้ง และจะไม่เงียบหายไปไหนอีกแล้ว การเข้าหาครั้งนี้จะพัฒนาความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง จริงจัง จนถึงขั้นแต่งงานเป็นครอบครัว The Hermit สถานการณ์ที่เขานิ่งเงียบไป เขาทำงานในฝั่งของเขาอย่างหนัก หมายถึงการทำงานในเรื่องจิตวิญญาณภายใน ในเรื่องการปรับเปลี่ยนนิสัยที่ไม่ดี มีการพัฒนาตัวเองในทุกเรื่องทุกด้าน จิตวิญญาณเขาเติบโตขึ้นมาก และจิตวิญญาณเขากำลังจะตื่นรู้ในเร็วๆนี้ คนคนนี้ส่องคุณหนักมาก ทุกการส่องคุณเนี่ยจะมีพลังงานดีๆ หรือมีเรื่องราวแง่คิดที่เป็นประโยชน์ ต่อการเติบโต ต่อการพัฒนาจิตวิญญาณของเขา เขาจะหลุดจากสถานการณ์ที่นิ่งเงียบ เขาไม่อยากแอบมองแอบส่องคุณอีกแล้ว เขาอยากจะเข้ามา พูดคุยกับคุณต่อหน้า ใช้เวลาร่วมกัน คนคนนี้เป็นคนที่ถ้าไม่รักจริงๆ เขาไม่มีทางหลุดจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบได้ เป็นคนโลกส่วนตัวสูง กลัวการเปลี่ยนแปลง แต่เพราะคุณเป็นเนื้อคู่ของกันและกัน ความรักที่ล้นเอ่อในหัวใจ บีบคั้นเขาให้หลุดจากสถานการณ์ความนิ่งเงียบ ต้องรวบรวมความกล้าและมาบอกรักคุณ The World พลังงานคนทางไกล หรือความรักในโซเชียลมีเดียในโลกออนไลน์ คุณกับเขารู้สึกผูกพันกันมากๆ พลังงานของคุณเนี่ยมีอิทธิพลต่อเขา ถ้าคุณมีความสุข เขาก็มีความสุข ถ้าคุณมีความทุกข์หรือเพิกเฉยไม่สนใจ ไม่ส่งพลังงานดีๆไปถึงเขา เขาก็ทุกข์ เขาก็เหงาเศร้าคิดถึง ความสุขของคุณมีแรงสั่นสะเทือนอย่างมาก ต่อจิตวิญญาณของเขา ความดีที่คุณทำ ความรักที่คุณเคยแสดงออกเคยให้เขา คุณจะได้รับการตอบแทน เป็นการตอบแทนที่จะทำให้คุณมีความสุขอย่างมาก เพราะคุณเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่เป็นโลกทั้งใบของเขา ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Twin Flame Reconnection คลิปนี้เป็นคลิปของคู่ Twin Flame ไพ่ใบนี้คือการจดจำเปลวไฟคู่ พลังงานมัสคูลีน พลังงานผู้ชาย จดจำได้แล้วว่าคุณเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เป็นจิตวิญญาณอีกครึ่งหนึ่งของเขา เขาโหยหา เขารู้สึกปรารถนา เขาจะกลับมารวมตัวกับคุณ ถึงเวลาละที่คนคนนี้จะผ่านอุปสรรค บททดสอบ ความห่างไกลหรือความไม่เข้าใจใดๆ เพื่อกลับมารวมตัวกับคุณ Falling in love ตกหลุมรัก คุณสองคนเนี่ยตกหลุมรักกันตั้งแต่แรกพบเจอ ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ และเมื่อเจอหน้ากันจะยิ่งรัก รักแบบตัดขาดกันไม่ได้ ฝังติดตราตรึง เป็นภาพจำในสมอง ตราตรึงในจิตวิญญาณภายใน และความรู้สึกจะเหมือนตกหลุมรักกันในทุกๆวัน ความรักนี้ไม่มีจืดจาง ไม่มีเสื่อมคลาย เพราะคุณสองคนเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกัน Bonding พันธะ คนคนนี้เขาปรารถนาในตัวคุณนะ ลุ่มหลงคุณอย่างมาก อยากมีพันธะผูกพันด้วยกัน อยากครอบครองคุณทั้งตัวและหัวใจ คิดเรื่อง สิบแปด บวก คิดเรื่องการแต่งงาน ผูกพันคุณทางกฎหมาย นั่นคือการจดทะเบียนสมรส ผูกพันคุณด้วยพิธีการแต่งงาน คาดหวังการป่าวประกาศ บอกคนทั้งโลกนี้ให้รู้ว่า คุณกับเขาผูกมัดกันมีพันธสัญญาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่อกัน Material attachment ติดกับวัตถุ พลังงานคนคนนี้เป็นคนที่ดูดีมากจากภายนอก เขามีการเงินที่ดี รูปร่างหน้าตาดี แต่งเนื้อแต่งตัวดี และเป็นคนที่ชอบติดหรู ใช้ของแบรนด์เนม และเขาก็จะให้ของแบรนด์เนมคุณ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ของมีมูลค่าราคาแพง หรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการ คนคนนี้เขาให้คุณได้อย่างไม่มีเงื่อนไข ไม่มีข้อแม้ใด Marriage การแต่งงาน โอ้ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ จะได้กลับมารวมตัวและได้แต่งงานอย่างรวดเร็ว เสียงระฆังดังขึ้นแล้ว การรวมตัวครั้งนี้ ไม่ใช่แค่กลับมาพูดคุยกันเท่านั้น แต่ทุกอย่างจะถูกสานสัมพันธ์อย่างรวดเร็ว อย่างแนบชิดสนิทกัน จนถึงขั้นได้แต่งงานกัน Love Language Affirmations ภาษารัก คำยืนยัน คนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยพูด สื่อสารด้วยการกระทำมากกว่า แต่การกลับมาครั้งนี้เขาได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ จะแสดงออกในความรักกับคุณอย่างชัดเจนในเรื่องคำพูดด้วย เขาจะบอกรัก เขาจะบอกว่าคุณเป็นสุดที่รัก เขาจะบอกว่าคุณเนี่ยต้องเป็นภรรยาของเขา เป็นครอบครัวของเขา เขาต้องการคุณเพราะเขารักคุณ คุณจะได้ยินคำพูดเสียงดังฟังชัด เป็นคำพูดที่ยืนยันความรักที่เขามีต่อคุณ Perfect Match การจับคู่ที่สมบูรณ์แบบ คู่แท้ทางจิตวิญญาณไม่ได้รวมตัวกัน คุณสองคนแม้มีความแตกต่างแต่เป็นหยินหยาง ความแตกต่างที่เข้ากันได้อย่างดีมาก คุณสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ต้องการใครอีกแล้วในโลกนี้ คุณเป็นความสุขให้กันและกัน คุณมีแรงดึงดูดถึงกัน ความสุขของคุณสองคน เติมเต็ม สมบูรณ์ได้เพียงแค่มีกันและกัน และคุณสองคนเหมือนกิ่งทองใบหยก เป็นคู่ที่สมน้ำสมเนื้อเหมาะสมกันมากๆ ใครๆเห็นเนี่ยต่างพากันชื่นชม หรือพากันอิจฉาก็ได้ ว่าคุณสองคนเนี่ยมีความดีงามเสมอกัน ทั้งเรื่องจิตวิญญาณภายในที่งดงาม และภายนอก คนคนนี้หน้าตาดีนะ แล้วคุณก็หน้าตาดีด้วย คนหล่อคนสวยนะ หรือเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ มารักกัน ถ้าคุณสองคนได้มารวมตัวกัน จะมีใครมากมายหลายคนที่รู้สึกอกหัก เพราะคุณสองคนต่างเป็นคนที่มีเสน่ห์ เพศตรงข้าม ปรารถนาอยากเข้าหา การที่เป็นคู่กันอย่างสมบูรณ์ การจับคู่ที่สมบูรณ์แบบนี้ จะนำพาไปซึ่งความรักที่มั่นคง ความรักที่จริงจังเป็นครอบครัว คนที่กำลังรวบรวมความกล้า เข้ามาบอกว่ารักคุณ คือคู่แท้ของคุณ คือคู่ twin flame ของคุณ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนาการเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กด skip ข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ